ไปอีก
ลงไหนครับ
ไปอีก เท่วะ ลงเลยครับ
ต้องมีบ่
จอด
เปลี่ยนเฮียนเขาออกบางอย่างหลายแผ่นเลย
เข้ามาจากไหน
เขาให้แอมให้เขาแล้ว
นั่นสิ
เขาจะวางไหน
มึงแล้วไปแอม
ให้ออกหน่อยแผ่นว่าแปดเฮียน
ก็สี่หาแผ่น
บ้านไม่ใช่จันนนเจริญนะ ทางเฮียนไม่ใช่จิต
เอายังออก
แปดเฮียน
เอาสายไฟมากัน
เออดึงมาเลยเหรอ
ยกแถบเลย
เอามันคือมันสูงปานนั้นอยู่บ่
เขาก็ว่าให้แอมของเขาเหรอ เขาจะวางไหน
ไอ้ยังไม่แง่ไม่ยากดอกเพิ่นว่า แต่ว่าอันสายไฟเปลี่ยนให้ไม่ใหญ่ใหม่ด้วยเพิ่นว่าบ่ยากเลยนี่
แกบ่ยาก
บ่ให้ต่อเด้เปลี่ยนให้ใหม่
ขาตั้ง
เอาละวาต่อเดี๋ยวมันยาก
เออขับลงนี้เด้อ
อันลงมาเป็นข่อยข่อยก็เขินเดินกล่องสามตัวจ้าไปแล้ว
ชินแล้วชินแล้ว เออมาเด้อ อีหล่าเอ้ย ถึงเงียถึงซ่านแล้ว ถึงเงียถึงซ่านแล้ว ถึงแม้สิอันสายไฟเขาขาดกระตาม
อันแปดเงียนเขาอีก
เกิดอีก
เออ
หัวใจก็มันเต้นสั่นเองคนนี้
เอ้ยปะเกต
มันคือว่าพัดอยู่
ไปขึ้นไปขี่ลงมา
สเกิร์ตอีก
เขาเอามาส่งหัวนี่เรา
สเกิร์ตก็หลายพันอยู่เด้
แต่เนาะ
สเกิร์ตหนา
ขับขิงขับหัวใจมันก้อนแน่น่ะ
สมกับถือเลข4-5 หมื่นมา
ขับหัวใจมันเต้นเองเนาะ
นี่แหละเขาบอกว่ามีโชค
เฮาโชคเขาน่ะซวย
ความสวยกับโซ่
นะ
มันมาคู่กัน
มาก็ตากล้องได้นะ เอายางออกไป
เอาโซออกแล้วบ่
รถที่โลกอย่าง เกียร์โกงเลย
แรงรถแรง
โอ้ยอย่าว่าได้อาบน้ำยังหมด กำลังตื่น
คุณครู
โอ้ย
คุณครูใส่ชุดนอนออกมาดูรถเลย
เอาถือให้หน่อยสิ กล้องหนึ่ง
ได้
สะท้อนแสง
เหรอ
สะท้อนแสงก่อน
ทำไมนะ มาแล้ว
หลงแต่กดเนี่ย
ไปกดโดนปุ่ม
หัวเต็มหัวเลย อ่ะพอเราเอาเราพี่น้องต้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา มาตรงไหนตีตรงไหนเบิ่งเอาครับ เว้ย เอาละครับมาหอดบ้านหอดเฮียนกลับคืน โลกเฮียน ฮะ สายไฟเขามาว่าไปไหน
ซิ่งซิ่ง
ติ๊กนะติ๊กนะ
ตอนลงรถเขาบ่บีบเว้ย โอ้
ทำไมกล้องเขาสวยจังเลยวะ
เอาคนละยี่ห้อกันเนาะบ้า อ่ะ
สวยมากเลย
ไปสองคนเลยแบก แนวนั่ง
อยากเปลี่ยน
เอาบอลง
กระสันบ่ได้นั่งเด้
เอาไป
เบาะคู่เนาะเบาะคู่
พบพอกันมือใหม่เด้อแฮลเลอร์เฮา เดินทางปลอดภัยกลับปลอดภัยเด้อ
ไปกันไป
โชคดี
จะลงแล้วล่ะ
มาส่งหอดแล้ว
เอามาหอดแล้วสิกาวกลับคืนอยู่บ่
เออ
เอาไปขึ้นไปขี่เบิ้ง
กลางอุ้มเลยแดน
เป็นไหนเป็นไหนคือบ่คือบ่ คือบ่คือบ่
ต้องถอดเกือบกันไหมล่ะขึ้นรถนั่น
<laughs>
อุ้มมาขึ้นหนาค่ะเดี๋ยว
เฮียไปช่วยกันว่ะ
ไปซอยกัน ไปจับไว้ข้างหนึงเด้มันสิล้มที่หัวมันเด้
กสิหนีไปเลย
เกือบกว่าแม่หมื่น ฮะ
เอากะเอาโฮมมันทางหน้าก่อนมันยังสิกลางข้างนั่นได้ เออเอาถอดแก้ได้ก่อนติล่ะ
ต่อเสียกแกเสียกก่อน
อาพีทมาแล้วใช่บอไม่ชื่อยัง
ใช่
นู่นไง
ผิด คือผมมีแนวเว้าหลายอย่างครับ
แก้ได้บ่ล่ะ
ที่เฮาเบิด ของพี่น้องเฮา
ไปใช้ไปเราฉันเลยทำมาไป ต่อสายไฟช่วยกันให้มันเร็ว ไฟเขา
ฝาเฮียน
ไปที่แท้เลย
ให้หน่อยบอกฝาเฮียนหลายแผ่น
ก็ต้องไปซื้อมาให้มาใส่ให้เขาใหม่อะเหรอ
บอเอาตัวเก่าเลยตอกแอมเลย
ขนาดสายไฟเขาก็ยังให้เปลี่ยนให้เนาะ
แป้นมันฉีกมุ่นเบิดเนาะ
มันขาดในนั่นหมดแล้ว
แลนมาเร็วเร็วเร็วมาขึ้นรถน้ำเขานี่
เดี๋ยวเอาไม้อัดแอมไม่แก้ก็ได้ครับนี่
แลนมา
แกบ่ยากดอกว่า
เก็บบ่ยากเก็บบ่ยาก
มันอยากแต่สายไฟเอาใส่ไหม
ไม่ถ้าต่ออะมันก็ต้องตัดแล้วก็ต้องต่อใหม่ใช่ไหมเราหยันมันยากเราก็เลยให้ซื้อมาใส่เลยเธอเดียว
ใช่เอาไหม อ่ะคลิปนี้สำนี้นะครับ FC เดี๋ยวไปลงคลิปก่อนครับเราจะไปท่านมูบ๊ายบายครับ
เร็วมาขึ้นรถน้ำเขาเร็ว
จุ๊บๆ
จุบจุบเดี๋ยวนี้เพิ่นปิดคลิปย่ำไหนเพิ่นจะมีจุบจุบน้ำเนี่ย
ป้า
ป๊าป๋า
เดือนแห้ง
มา
เอา
เร็ว
ทำอยู่ใน FC ขอตัวไปเฮ็ดลาบหมูก่อน เดี๋ยว มันนี้ก็ได้แม่ครัวมาค่ะ เด็กจอนน้ำกรดยัง ข้าวผลหลับฟักหมูจบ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 ผลก้อยหมูค่ะกระลาบหมูกินเขาวเฮา มันนี้ก็รถฮอดบ้านอย่างปลอดภัยถึงแม้จะมีอุปสรรคนำทางก็สร้าง ถือฮอดบ้านคือเก่าพี่น้อง อุปสรรคเขาบ่ต้องเว้าฮอดมันผ่านมาแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะจ้าบ๊ายบายจ้า